ตัวนี้ก็เป็นตัวของ Workflow Chatbot นะครับ มีทั้งตัวของ Line นะครับ ตัวของ Facebook Messenger นะครับ แล้วก็ตัวของ Instagram ทีนี้ผมจะให้ดูตัวของ Demo ก่อนนะครับว่าเราสามารถคุยอะไรกับมันได้บ้าง ตัวอย่างของ Line นะครับ ผมก็ถามไปว่าตอนนี้เนี่ยเรามีคอร์สอะไรบ้าง ก็จะกด Enter ไปนะครับ อ่ะก็รอมันตอบกลับมานะครับ นี่กำลังพิมพ์อยู่ มาดูที่ตัวของ Workflow กัน ก็มีการเรียกใช้ตัวของฐานข้อมูล Database นะครับ ตัวของ Google Sheet แล้วก็ AI เนี่ยกำลังประมวลผลคำตอบให้เราอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ นี่นะครับ ตอบกลับมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวของ Course n8n FlowCraft Mastery นะครับ แล้วก็มีตัวของ Link Landing Page ให้ด้วยนะครับ อีกอันนึงก็เป็นตัวของ WordPress SEO Automation นะครับ ก็มีตัวของ URL สินค้าเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่ก็กดเข้าไป นี่แบบนี้ อีกอันนึงก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ นี่นะครับ ก็เรียบร้อย ทีนี้ผมจะลองไป test ตัวของ Facebook Messenger บ้างนะครับ ผมจะลองถามไปแบบนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมี template อะไรบ้างนะครับ ก็จะกด Enter ไป มาดูที่ตัวของ Workflow กันนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังให้ตัวของ AI Agent ครับทำการดูของฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เตรียมคำตอบให้อยู่กำลังจะรอ reply กลับมา โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ AI ตอบกลับมาให้เรานะครับ นี่ Workflow ที่1นะครับ เป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็ Workflow ที่ 2 ก็ชื่อนี้นะครับ นี่ก็ตาม SKU ที่ผมใส่ไว้ในตัวของ Google Sheet นะครับ ทีนี้ผมจะลองไปดูตัวของ IG บ้าง ตัวของ IG นะครับ ผมก็ส่งไปว่าติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะผมต้องการที่จะคุยกับคนจริงๆนะครับ ไม่ต้องการคุยกับบอทเนาะ ก็ทำการกด Enter ไป อันนี้ก็ตอบกลับมาแล้วนะครับ ติดต่อแอดมินให้เรียบร้อย รอติดต่อกลับภายใน 2 ชั่วโมง ทีนี้ตัวของแอดมินนะครับ ก็จะไม่ได้ที่ตัวของ Gmail นะครับ นี่ก็สามารถที่จะกดมาดูได้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นตัวของ Message ที่ AI ส่งมานะครับ ให้แอดมินเนี่ยทำการติดต่อหาลูกค้า ซึ่งคุณสามารถที่จะใช้เป็นตัวอื่นได้นะครับ เช่นตัวของ Line Notify นะครับ ให้ไปแจ้งเตือนในกลุ่มแอดมินแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างฐานข้อมูล Database รายการสินค้านะครับ มีตัวของ ID มีตัวของชื่อนะครับ แล้วก็มีตัวของ SKU นะครับ มีตัวของราคา ราคาขายนะครับ แล้วก็ Category หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ตัวของ Link Landing Page นะครับ หรือว่า Link ตัวของ Product นะครับ ก็สามารถที่จะมาใส่ตัว URL ในคอลัมน์นี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นตัวของวันที่อัปเดตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะไป custom เพิ่มเติมได้ อันนี้ก็เป็นตัว workflow หนึ่งนะครับที่ผมเอามา demo ให้ดูนะครับ ใครที่สนใจเรื่องของการทำ AI Automation นะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ ผมต้นครับ สวัสดีครับ